สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แม่วันนี้เจอกันสายโหดอีกครั้งครับ ฟอร์ดสายโหดครับ อันนี้รับบทดันภูเขาเผากระท่อมครับวันนี้ นี่ครับ นี่นี่ดันดันดันลงเนินครับดันลงเนิน แม่จะได้ครับมาไม่ทันตอนเขาเปิดป่าครับ ไป งานชั่วโมงครับวันนี้ ก็เขาจะทำทางลง อ่า ใช่ไหมทำทางลงไปแม่น้ำใช่ไหมทำทางลงแม่น้ำครับ อ่าที่มันไม่เรียบครับ เออ โอ้ย อ่าครับเขาจะทำให้มันแบบลาดๆลงไปนะครับ อ๋อเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยไอ้ทางหน้าดารถเป็น แม่น้ำครับแม่น้ำน่าน เนี่ยเราดินจากเนินนี้ลงไปนะครับ เห็นแอ่งด้านหน้าไหมครับแอ่งด้านหน้าโอ้โหรับงานโหดครับวันนี้ มานานแล้วเนี่ย แต่เช้าเหรอโอ้มาแต่เช้านะครับตอนนี้ก็ เวลา บ่ายสองแล้วครับ
สองวัน
สองวันเหรอเมื่อวานก็มาแล้วเหรอ
เขาบอกเขาตีว่าสองวัน
เอ อฟรีฟรีฟรี โอ้ปัก
ต้องเอาต้องเอาเนินนู้นลงอีก
อ๋อเนินบนนู้นลงด้วยเหรอนู่นครับเดินเนินใหญ่นู่นนะครับเอาลงมา โอ้ โอ้ รับงานมาจังหวัดพิจิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับสำหรับใครที่อยากจะหารถไปไว้ดันที่ดันสวนปรับที่นานะครับเบอร์โทรไว้ในคอมเมนต์นะครับ กดดูในคอมเมนต์ได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอนครับทีมงานนี้ มีทั้งหมดกี่คันนะสี่สาม สามคันนะครับมีฟอร์ดฟอร์ดสอง อ่าคูโบต้าหนึ่งนะครับคูโบต้า เอ็ม หกสองครับ
เหงียนไฟ
อ่าชั่วโมงละเจ็ดร้อยนะครับชั่วโมงละเจ็ดร้อย เครื่อง เครื่องยนต์หกพันหกครับ ตี เทอร์โบอะไรช่างอะไรนะเทอร์โบผมจำไม่ได้แล้ว นี่ครับสายสายยาวๆ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาจะทำได้นี่ครับผมอยากเห็นเนินนี้มากกว่าครับเนี่ยเนิน เนินนี้ทางหลังนั่นเป็นแม่น้ำนะครับแม่น้ำน่าน อ่ะเดี๋ยวดูกันครับดูดูเนินเนินนี้ มาแล้วครับปิ้ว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  เทอร์โบ อ่าชุดเทอร์โบนี่เขาขายนะครับเจ้าของเขาจะทำใหม่ทำใหม่ ได้ครบชุดเลยครับทั้ง ทั้งท่อทั้งไอตัวเดินนะครับ สองหมื่นครับสองหมื่น ขายนะครับได้ครบชุดเลย เทอร์โบของเอ่อ ช่างเล็กครับ ถ้าใครสนใจนะครับใครสนใจเดี๋ยว ทักมาผมก็ได้หรือว่าจะโทรไปหาเจ้าของก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบอร์โทร อ่าเจ้าของเขาไว้ในคอมเมนต์นะครับ เออ นี่นะครับรับงาน ดันภูเขาครับ เฮ้ย แหม อย่างว่าครับคนขับวัยรุ่นครับ ก็จะโหดๆหน่อย เอาเอา แหมแล่นลงไปตำปึ๊ก เฮ้ย ยังไงลูกพี่ฮะ ฮะ อ๋อ ยังไงยังไงยังไง แหมตกใจนึกว่าจะลื่นลงไปครับเมื่อกี้ อ๋อไม้ครับไม้มันขัด เนี่ยใครสนใจเทอร์โบชุดนี้ก็ได้นะครับ ต่อรองได้ครับเจ้าของบอกต่อรองได้แต่ว่าไม่รู้จะต่อรองได้เท่าไหร่นะต้อง โทรไปคุยเขาเองครับ อ่านี่ฮะจะดันกบปัดนี้ครับ เริ่มเริ่มลาดแล้วครับเริ่มลาดแล้ว ทุ่มป่าครับทุ่มป่า โอ้ขี้ดิน โอ้โห เออ เอา ดันไป เอ๋ครับ สายโหดของจริง <laughs> ไปไงลูกเพ่ อืม มันครับ <laughs> เออ ไปไหนลูกเพ่ โอ้โห ปัก ดันเข้าไปครับปั๊มเสย เฮ้ย